กลับถึงบ้านมา ดูมัน
หลับปุ้ย
นี่ขนาดงัดขึ้นมาจากที่นอนยังไม่ตื่นเลย แล้วเดี๋ยวไปตื่นเที่ยงคืนอีก เขาจะนอนกันหมดแล้วตื่น
พอหลับแล้วหนูยังไม่หลับเลยครับ
นี่เขาจะกินข้าวกันเนี่ย ฮะ เขาจะกินข้าวกันเนี่ย ดู เนี่ยพี่บิวทำกับข้าวเนี่ย
หลับ <laughs> หลับเงยเงย
เนี่ยดูกับข้าวดิเนี่ย ยังเยอะตั้งแยะ
เงย นอนเงยหน้า
เดี๋ยวสิ ฮัลโหล
วิญญาณหลุดออกจากร่างแล้ว
ฮัลโหล
วิญญาณเด็กหลุดออกจากร่างแล้ว
พระอินทร์หน้าตาเป็นไงวะ หลับอีก หลับชัดๆ เขาเสียงดังกันจะตาย นี่ยังหลับอีก กินนมไหม กินนมไหม
กินจนจะหมดไปอีกรอบแล้วน่ะ
กินนมไหม หนูจะนอน สรุปคือหนูจะนอนใช่ไหมลูก
หนูไม่เจาะหนูนอนได้
เดี๋ยวกินข้าวแล้วอย่าตื่นนะ ไม่สน หลับแน่นอน ชัดเจน
หลับเรียบร้อยหลับสนิท
หลับก็หลับ ไม่ได้เล่น หลับ